สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Emailหลอน เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการบวชและต้องประจำอยู่ที่วัดป่าแห่งหนึ่งที่มีประวัติอย่างช้านาน จึงทำให้ได้พบเจอกับเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต และนี่ก็คืออีเมลจากคุณนุครับ และคุณนุก็ให้ชื่อเรื่องนี้มาว่า
ขอลองดีวัดป่า
มาติดตามรับฟังกันได้เลยครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ คลิปนี้ผมขอสัก สิบสอง ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะขอแทนชื่อของคุณนุเป็นคำว่าผมก็แล้วกันนะครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับฟังที่มากขึ้น เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ผมปัจจุบันก็อายุ สามสิบ กว่าปีเศษๆ แต่เรื่องเนี้ยก็ผ่านมาเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นผมอายุได้ประมาณ ยี่สิบห้า ปีพอดีเลย ก็เป็นช่วงที่เบญจเพสด้วยแหละครับ ก็มีความคิดที่ว่าจะบวชให้กับพ่อกับแม่ของผมนะ แล้วก็ถือว่าบวชในช่วงเบญจเพสไปในตัวเลย ช่วงนั้นผมก็เพิ่งออกจากงานประจำนะที่ทำมาสองปี กะว่าพอบวชเสร็จแล้วเนี่ยจะออกไปหางานแล้วก็หาประสบการณ์ใหม่ๆทำ พ่อกับแม่ผมก็ไม่ได้บังคับผมให้บวชหรอกนะครับ ไม่บวชก็ได้ แต่ว่าถ้าบวชอ่ะมันก็ดีไปอย่างหนึ่ง ไม่ใช่อะไรหรอกครับทุกคน พ่อแม่ผมอ่ะคือเป็นห่วงผมนะครับในช่วงวัย ยี่สิบห้า ปีเนี้ย กลัวว่าจะเกิดประสบอุบัติเหตุหรือป่วยอะไรต่างๆหรือเปล่า ก็ตามประสาของพ่อแม่ผมนะครับ ตอนนั้นผมอ่ะก็เคลียร์อะไรต่างๆเรียบร้อยหมดละ จนตัวผมเนี่ยก็พร้อมสำหรับการบวชในครั้งนี้แล้ว แต่ตอนนั้นอ่ะผมอ่ะคิดในใจว่าจะบวชทั้งทีอ่ะก็ขอที่อยู่วัดที่เงียบสงบสงบหน่อย แล้วก็การปฏิบัติธรรมก็จะให้อยู่ในศีลในธรรมที่มันเคร่งครัดไปเลย คือมันอาจจะได้บุญอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ผมก็คิดแบบนั้นในตอนนั้น <laughs> ไม่กี่วันต่อมาก็ถึงพิธีบวชของผมครับ ผมก็ได้ฤกษ์ได้ยามมาจากหลวงพ่อที่แถวๆบ้านนั่นแหละครับ ก็ได้แห่นาคพระใหม่อะไรต่างๆนานาเยอะแยะเลย ผู้คนก็มาเป็นจำนวนมากเลยนะ เพราะว่าพ่อแม่ผมอ่ะจะมีคนรู้จักแถวบ้านเยอะมากเลย พอทำพิธีบวชอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมอ่ะก็ได้ปรึกษากับพ่อแม่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ผมอ่ะบวชแล้วแบบว่าอยากจะไปอยู่ที่เงียบสงบสงบหน่อยที่ห่างไกลจากผู้คน พ่อแม่ของผมนะ ก็จึงพาผมอะไปพบหลวงพ่อที่กุฏิครับ ก็ได้ถามไถ่ท่านว่าเออพอจะมีวัดไหนบ้างที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านนี้บ้างไหม พอดีว่าผมอะอยากที่จะปฏิบัติธรรมที่มันเงียบสงบสงบหน่อย แบบว่าที่มันห่างไกลจากผู้คนอะ พ่อกับแม่ผมก็ถามหลวงพ่อเป็นแบบนั้นนะ หลวงพ่อแกก็บอกว่า เออไอ้ที่มันไม่มีอ่ะมันก็มีนะ แต่ผมอ่ะจะอยู่ได้หรือเปล่านั่นน่ะสิ มันเหมือนคล้ายๆกับวัดป่าเลย แต่ก็ยังพอมีไฟฟ้าใช้อยู่บ้างนะ แต่สถานที่ที่ไปเนี่ยไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่ ส่วนวัดแห่งเนี้ยอยู่ไม่ไกลมากหรอก ประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะครับ จากที่วัดเนี่ยเดินทางไปหาที่วัดป่านี้ ผมก็ในวัยยี่สิบห้าในตอนนั้นนะ ก็ยังไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีหรือกลัวอะไรมากมายหรอก เพราะว่าไม่เคยเจอกันเลยสักครั้ง ก็เลยบอกกับหลวงพ่อไปว่า เออผมอะอยู่ได้ครับ ก็ฟอร์มๆหน่อยนะในตอนนั้นผม สมัยนั้นอะมือถือที่ผมใช้เนี่ยมันไม่ใช่รุ่นที่แบบสามารถเล่นได้ตลอดเวลาเหมือนสมัยนี้นะ คือมันจะมีไว้แค่โทรเข้าโทรออกเพียงเท่านั้นนะครับ หลวงพ่อแกก็บอกว่า เดี๋ยวท่านจะติดต่อไปหาพระที่นู่นก่อนว่าผมอะจะเข้าไปจำวัดอยู่ที่นู่นเป็นเวลาแปดวัน เพราะผมอะกะว่าว่าจะบวชแค่เก้าวัดเท่านั้นนะครับ แต่ส่วนวันแรกที่ต้องนอนเนี่ยก็คือจะนอนที่วัดนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าวันนั้นอะมันเริ่มที่จะเย็นแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้จัดเตรียมสัมภาระอะไรพวกนี้ด้วย เอาไว้เป็นพรุ่งนี้พ่อกับแม่ผมอะก็จะเป็นคนที่จะขับรถไปส่งผมที่นู่นนะ ส่วนวันนี้หลวงพ่อแกก็แจ้งทางนู้นไปก่อนเลยว่าผมอะจะเดินทางเข้าไปด้วยรถส่วนตัว เพื่อที่จะไปวัดแห่งนั้นนะ ตอนไปก็พอรู้จักตำบลหมู่บ้านอะไรพวกนี้อยู่บ้างนะ ก็ขับไปแถวๆในหมู่บ้านที่หลวงพ่อท่านบอกมานั่นแหละครับ พอไปถึงนะก็ถามคนแถวๆในหมู่บ้านนั้นว่าทางไปวัดอะมันต้องไปทางไหน คนแถวๆในหมู่บ้านนั้นนะก็บอกกับผมว่าเออไปทางนี้ไปทางนี้นะ จนสุดท้ายอ่ะผมก็มาถึงที่วัดแห่งนี้จนได้ครับ ทางขึ้นของวัดนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่ามันจะมีอยู่สองทางนะทุกคน มันจะเป็นทางปูนซีเมนต์นะครับ ตามปกติเลย แบบว่าให้ขับรถขึ้นมาจนถึงแบบปลายสุดของปลายเขาอะครับ แต่มันไม่ใช่เขาใหญ่อะไรนะทุกคน คือขับขึ้นมากิโลกว่าๆก็ถึงวัดละ ส่วนอีกทางนะมันจะเป็นทางบันไดปูนนะ คือมันจะทำขึ้นมาจากด้านล่างของตีนเขาเลย ยาวขึ้นมาจนถึงข้างบนนะครับ แต่ปกตินะที่พวกเราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย ที่ราวๆของบันไดนะมันจะเป็นพวกพญานาคอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แต่เนี่ยครับมันเป็นงูครับทุกคน มันเป็นงูปูนสีดำที่แผ่แม่เบี้ยออกมาอยู่ทั้งสองข้างของบันไดเลย คือแทนที่มันจะเป็นพวกพญานาคที่เราเห็นตามวัดทั่วไปมากกว่านะ ต้นไม้และก็ป่านะครับ ในวัดเนี่ยมันเยอะมากเลย ทางที่ขึ้นมาด้วยครับ ต้นไม้ครับ เยอะมากๆเลยครับ ในตอนกลางวันนี้นะครับ มันแบบยังดูครึ้มๆอยู่เลย เพราะแสงของดวงอาทิตย์นะครับ ที่ส่องมาทางวัดเนี่ย คือมันโดนรัศมีของพวกต้นไม้นะครับ มันบังเป็นสัดส่วนใหญ่มากกว่า พอไปถึงที่วัดแล้วเนี่ย หลวงพ่อที่ประจำอยู่ที่วัดนี้ก็ออกมาต้อนรับผมครับ พ่อและแม่ของผมน่ะ ก็คุยกับหลวงพ่ออยู่สักพักเลย ประมาณว่าฝากดูแลผมด้วยนะอะไรประมาณเนี้ย จากนั้นพ่อแม่ของผมก็บอกลาผมนะ แล้วก็บอกว่าจะเข้ามารับในตอนสึก ถ้ามีอะไรก็โทรหาแกได้เลย แกก็บอกผมแบบนั้น พอพ่อกับแม่ของผมไปแล้วเนี่ย หลวงพ่อแกก็อธิบายสถานที่ต่างๆนะ ภายในวัดให้ผมฟังครับ แล้วก็บอกว่าภายในวัดแห่งเนี้ยจะมีพระประจำอยู่สองรูปนะ มีหลวงพ่อแล้วก็มีหลวงพี่อีกท่านหนึ่ง ซึ่งผมมาทราบชื่อทีหลังว่าชื่อหลวงพี่ต้นนะ สรุปแล้วภายในวัดเนี้ยรวมทั้งตัวของผมไปด้วยเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามรูปนะครับ แต่ขณะที่หลวงพ่อแกเดินทัวร์ไปทั่ววัดเนี่ย หลวงพี่ต้นแกน่าจะไปทำความสะอาดศาลเจ้าจีนอะไรสักอย่างเลยนะครับ ที่หลวงพ่อแกบอกมา ศาลเนี้ยจะแยกตัวไปอีกทีหนึ่งครับ คือต้องเดินลัดป่าขึ้นไปบนเขาอีกทีหนึ่ง แต่มันไม่ได้ไกลจากตัววัดอะไรขนาดนั้นนะ ทางก็เหมือนเป็นทางเดินเป็นเส้นทางเข้าไปอยู่แล้วนะครับ พอหลวงพ่อแกพาเดินดูรอบๆแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาตอนอาหารเที่ยงครับ หลวงพี่ต้นแกนะก็เดินลงมาพอดีเลย เพื่อมาฉันข้าวนั่นแหละครับ ผมก็ทักทายอะไรตามปกตินะ แต่ดูเหมือนหลวงพี่ต้นแกนะครับ ไม่ค่อยจะเป็นคนพูดอะไรสักเท่าไหร่ ถามคำก็ตอบคำนะ พอผมทานข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย หลวงพ่อก็บอกให้ผมนะ ฝึกท่องบทให้พรอะไรพวกนี้แหละครับ เพื่อที่เวลาในตอนออกไปบิณฑบาตในตอนเช้าเนี่ย จะต้องให้พรจากคนที่นำอาหารมาใส่บาตร ผมก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะ ได้สักพักใหญ่ๆเลย และหลวงพ่อแกก็มาบอกว่า เออตอนเป็นพระใหม่เนี่ย เขาจะให้นอนที่วิหารก่อนนะ อีกอย่างกุฏิที่วัดเนี่ยก็จะมีแค่สองหลังเท่านั้น ผมอะจึงต้องได้นอนในวิหารจนสึกเลยนะครับ คือตอนแรกอะหลวงพ่อท่านก็แจ้งผมแล้วนะครับ แล้วก็แจ้งให้กับพ่อกับแม่ผมได้รู้แล้วว่าผมอะจะได้นอนตรงวิหาร ผมก็เป็นคนง่ายๆนะทุกคนก็นอนที่ไหนมันก็นอนได้หมดแหละครับ แต่ดีหน่อยคือมันจะมีทั้งฟูกแล้วก็มีมุ้งอะไรให้เรียบร้อยแล้วแหละ หลวงพ่อแกก็พาไปสถานที่หลับนอนตามปกตินะ สักพักก็ถึงเวลาตอนทำวัดเย็นพอดีเลย หลวงพี่ต้นกับหลวงพ่อแกก็มานั่งตรงในวิหารนะ แล้วก็รวมถึงผมไปด้วยก็นั่งสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับ ประมาณประมาณชั่วโมงกว่า ผมยอมรับเลยนะครับว่าตอนนั้นนะครับมันรู้สึกนานมากๆครับสำหรับผมในตอนทำวัดเย็นในตอนแรกเนี่ย เพราะว่าผมยังไม่ค่อยชินกับการสวดมนต์อะไรแบบนี้แบบนานๆนะทุกคน หลวงพ่อก็บอกว่าเออเดี๋ยวตอนเช้าอ่ะจะต้องมาทำวัดเช้าอีกทีนึงนะ ประมาณช่วงตีสี่เกือบตีห้าเนี่ย จะมีเสียงระฆังดังขึ้น ซึ่งก็คือหลวงพี่ต้นนั่นแหละครับ ที่จะเป็นคนไปตีระฆังในช่วงประมาณตีห้าเนี่ยครับ จากนั้นนะหลวงพ่อแกแล้วก็หลวงพี่ต้นก็ไปที่กุฏิเลย ก็เตรียมตัวทำธุระส่วนตัวอะไรของแต่ละคนไปนะ ผมก็เตรียมตัวที่จะไปอาบน้ำนะ แต่ห้องน้ำอ่ะมันจะมีแค่ห้องเดียวครับ คือมันจะต้องสลับกันอาบไปครับ แต่ผมก็ได้เป็นคนอาบก่อนเป็นคนแรกเลยนะ จากนั้นอ่ะก็กลับเข้าไปวิหารตามปกติครับ ในขณะที่เดินไปวิหารเนี่ย หลวงพ่อก็ตะโกนเรียกผมว่า เออ ฝากปิดประตูหน้าต่างพวกวิหารด้วยนะ ผมก็รับทราบครับ จากนั้นก็ไล่ปิดประตูหน้าต่างไปทีละบานทีละบานนะ จนถึงประตูทางเข้าใหญ่ๆตรงหน้าวิหารนะครับ ขณะที่ผมกำลังจะปิดประตูอยู่นั้นนะครับ สายตามันก็ไปสะดุดกับต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับ อยู่หนึ่งต้น มันอยู่ตรงหน้าของบันไดวิหารเลย ถ้ามองจากทางวิหารนะครับ ออกไปตรงด้านซ้ายมือครับ คือมันเป็นลักษณะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ครับ สูงมาก ผมอะก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นต้นอะไรนะ แต่คาดว่าน่าจะเป็นต้นพวกพวกต้นไทรครับ แต่ที่ผมนะสะดุดตาอยู่นั้นอะมันไม่ใช่ต้นไม้ที่ใหญ่และอะไรขนาดนั้นนะ แต่ที่ผมสะดุดตาในตอนนั้นอะคือมันเป็นรากของมันครับ ที่ไต่จากโคนต้นขึ้นมาประมาณอกของผมได้นะ ลักษณะของรากที่ไต่ขึ้นมาเนี่ย ให้ทุกคนคิดภาพตามนะครับ มันเป็นลักษณะเหมือนคนยืนอ้าขานะครับ เหมือนเหมือนเอาเท้าออกมาทั้งสองข้างจากลำตัวครับ มือข้างนึงนะเหมือนถืออะไรอยู่ตรงช่วงท้องครับ แล้วมืออีกข้างเนี่ยก็เหมือนแบบว่าล้วงเข้าไปในของที่ถืออยู่นั้นนะครับ ผมก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันทีทันใดเลยในตอนนั้น จึงรีบปิดประตูแล้วก็มายังที่นอนในวิหารทันทีเลย เวลาตอนนั้นเนี่ยก็ประมาณหกโมงกว่าๆแล้วครับ แต่คือมันเริ่มจะมืดแล้วด้วย จึงมองไม่ค่อยเห็นชัดสักเท่าไหร่นะ ผมก็คิดว่าตอนเช้าๆเนี่ยจะตั้งใจดูอีกทีว่ามันเป็นลักษณะยังไง จากนั้นเนี่ยผมก็เข้านอนอะไรตามปกตินะ นอนวันแรกเนี่ยคือนอนยังไงก็ไม่ค่อยหลับเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมอะไม่ค่อยชินกับสถานที่ด้วยแหละครับ ก็นอนพลิกไปพลิกมาอยู่พักใหญ่เลย จนสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็หลับไปในตอนไหนก็ไม่รู้นะ สะดุ้งตื่นอีกทีก็คือว่าผมอะไปยืนอยู่ตรงข้างหน้าวิหารแล้วครับ ผมก็ตกใจมากนะว่า เออทำไมผมอะถึงมายืนอยู่ตรงนี้ได้ แต่ที่น่ากลัวมากก็คือรากไม้นั้นนะครับ ผมอะมองไปตรงรากไม้นั้นนะ มันดูยังไงก็เหมือนแบบคนนะครับที่ถูกผนึกอยู่ในต้นไม้นั้นจริงๆนะครับทุกคน ผมนี่รีบปิดประตูวิหารแล้วก็มานอนยังที่ตัวเองเลย แต่ด้วยความที่ตกใจในตอนนั้นอะทำให้ผมอะนอนไม่ค่อยหลับอีกเลยครับ พอดูเวลาแล้วเนี่ยก็ตีสี่กว่าๆละ รอให้ถึงตีห้าไปเลยก็ได้ผมจะไม่นอนแล้วในตอนเนี้ย พอถึงตีสี่ครึ่งนะ ผมก็เดินออกไปจากวิหารนะ แล้วก็ไปทำธุระส่วนตัวอะไรก่อนเลย ก่อนที่จะมาทำวัดเช้า ก็ได้ยินเสียงหลวงพ่อในกุฏินะ แกก็คงจะตื่นแล้วเหมือนกันแหละครับ พอผมทำธุระส่วนตัวอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ก็มาทำวัดเช้านะครับ จากนั้นก็เดินไปบิณฑบาตต่อเลย พอผมฉันข้าวเช้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็ถามกับหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ ต้นไม้ตรงหน้าวิหารน่ะ มันมีรากเหมือนกับคนเลยนะครับ มันเป็นต้นศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้หรือเปล่า ผมก็ถามหลวงพ่อแกไปแบบนั้นนะ หลวงพ่อแกก็บอกว่า ก็มันเป็นต้นไม้ปกติแหละ ส่วนรากไม้มันก็จะเป็นตามที่คนจินตนาการไปนั่นแหละครับ บางคนก็อาจจะเห็นเป็นอย่างอื่นก็ได้ แต่สำหรับหลวงพ่อแล้วครับ มันก็คือเป็นรากไม้เฉยๆนะ ไม่ได้พิเศษอะไร เพียงแค่อายุของมันอะซึ่งดูจากลักษณะแล้วนะ น่าจะดูเกินร้อยกว่าปีแน่นอน ผมก็ยังบอกหลวงพ่ออีกว่า เมื่อคืนน่ะ ผมอยู่ๆก็ไปยืนอยู่ตรงหน้าวิหารเลยด้วย ยืนเหมือนกับว่ากำลังดูรากไม้ต้นนั้นอยู่ หลวงพ่อก็บอกว่าคิดมากไปหรือเปล่า ลองทำใจให้สบายๆนะ แล้วก็อย่าไปคิดอะไรเพ้อเจ้อเลย จิตของเราอ่ะ มันอาจจะปรุงแต่งขึ้นมาเองก็ได้ ทำให้เก็บไปฝันแล้วก็เดินละเมอออกมา ผมก็คิดในใจนะ หลวงพ่อแกจะไม่เชื่อเรื่องผีอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย หลวงพ่อแกจะเป็นคนที่เชื่อเรื่องที่พิสูจน์ได้มากกว่านะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ด้วย ถึงแม้ว่าท่านนะครับจะอายุเยอะแล้วก็ตามนะ แต่ว่าแกไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้เลย พอตกเย็นของอีกวันเนี่ย ผมก็ทำวัดเย็นอะไรตามปกตินะ จนถึงเวลาเข้านอนนะครับ ผมก็พยายามข่มตานอนให้ไวที่สุดนะ จนกระทั่งพลอยหลับไปจนถึงเช้าเลย โชคดีที่ว่าคืนนี้ครับ ผมไม่เจออะไรเลย อาจจะคิดมากไปตามที่หลวงพ่อท่านกล่าวมาก็ได้นะครับ ผมก็คิดในตอนนั้น แล้วก็ทำอะไรตามปกติเหมือนทุกๆวันเลย ผมนะก็อยู่ตรงหน้าวิหารพอดี ก็จึงมองรากไม้นั้นดีๆอีกครั้งนะครับ พอผมเดินไปดูใกล้ๆนะ มันจะเป็นพวกเศษพระเก่านะครับ พระที่หักอะไรพวกเนี้ย นางรำที่หักบ้าง อะไรที่เป็นวัตถุมงคลที่เสียแล้วนะครับ ที่เป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ เขาก็จะนำนำมากองไว้กันตรงข้างล่างของต้นไม้เนี่ยครับ เหมือนเป็นต้นที่ว่ารวมพวกของแตกหักอะไรพวกนี้เลย ตอนนั้นอ่ะ พอถึงตอนเย็นอ่ะครับ ผมก็ทำวัดเย็นอะไรตามปกตินะคะ ขณะที่หลวงพ่อกับหลวงพี่ต้นนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยกำลังสวดมนต์หันที่หันหน้าไปทางพระประธานในวัด ส่วนด้านหลังอ่ะมันก็จะเป็นประตูวิหารใช่ไหม ถ้าผมมองหันหลังออกไปจากนอกประตูวิหารเนี่ย ผมก็จะเห็นรากไม้เนี่ยพอดีเลยครับ ในขณะที่กำลังสวดมนต์แผ่เมตตาอะไรอยู่นั้นนะ จู่ๆนะผมก็หูแว่วเหมือนได้ยินเสียงอะไรจากด้านหลัง พูดออกมาว่า หิว ผมอะสะดุ้งแบบขนลุกทั้งตัวเลยครับ ผมค่อยๆหันหลังกลับไปมองนะ ทั้งทั้งที่หลวงพ่อกับหลวงพี่ต้นก็กำลังสวดอยู่แบบนั้นนะ พอผมหันไปนะ สายตามันก็สะดุดกับรากไม้นั้นเลยครับ แต่ว่ามันที่แปลกไปก็คือ รากไม้ที่ปกติที่มือมันนะครับ จะอยู่ตรงพวกพุงนะครับ แต่รอบนี้ที่ผมเห็นก็คือ มันเป็นรากนะครับ เหมือนกับมีแขนของรากไม้เนี่ย ยื่นแล้วก็ชี้ออกมาทางผมครับ แล้วผมนะก็ยังสังเกตเห็นว่า ตรงช่วงตรงหัวของบริเวณดวงตาของรากไม้เนี่ย มันจะมีเหมือนน้ำสีแดงๆครับ ไหลออกมาเป็นเส้นๆเหมือนกับเลือดเลยทุกคน ผมก็รีบหันกลับไปแล้วก็สวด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 นะ พอสวดเสร็จเนี่ยผมก็มองหน้าหลวงพ่อกับหลวงพี่ต้นแล้วก็บอกว่า รากไม้นั้นอ่ะ มันยื่นมือมาชี้หน้า หลวงพ่อกับหลวงพี่ต้นแกก็มองไปตรงทางรากไม้นั้นนะ แต่แกก็เห็นแค่รากไม้ตามอะไรตามปกติเลย ผมก็จึงหันกลับไปมองอีกทีนะ รากไม้นั้นนะครับ มันก็อยู่สภาพเดิมแล้วทุกคน ผมอะวันนี้จึงแบบว่าตัดสินใจแล้วแบบจะไม่อยู่แล้ว คือเห็นอะไรแบบนี้ผมคือผมกลัวมากนะครับ ก็จึงแบบบอกให้หลวงพ่อครับ โทรหาพ่อกับแม่ผมเลย แบบว่าให้มารับผมหน่อย คือผมจะไปอยู่ที่วัดเดิมละ แต่ว่าวันนี้ครับมันเย็นแล้ว พ่อกับแม่ผมก็จึงบอกว่า เออจะเข้าไปรับในตอนพรุ่งนี้เช้านะ ผมก็จึงจำเป็นนะที่จะต้องนอนที่นี่อีกคืนหนึ่ง พอถึงช่วงเวลานอนนะ ผมก็ข่มตาที่จะหลับให้มันผ่านๆไปจากวันนี้ไปเลย แต่ว่าจะทำยังไงมันก็ไม่หลับสักทีนะทุกคน คิดแต่เรื่องแบบว่าที่เจอในตอนเย็นนี้นะครับ ที่ที่ว่ารากไม้ครับ มันมาชี้หน้าผม แต่ในขณะที่ผมนะนอนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่เนี่ย ผมก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะครับ ได้ยินมาจากตรงประตูหน้าวิหารนะครับ มันดังแบบกึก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  แล้วก็หายไปแล้วก็ดังอีกแล้วครับ กึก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  และเสียงมันเหมือนกับคนพยายามที่จะแบบว่าจะเปิดเข้ามาครับ ผมก็ไม่กล้าที่จะวิ่งออกไปข้างนอกนะ เพื่อไปเรียกหลวงพ่อกับหลวงพี่ต้นนะครับ คือกลัวว่าจะเปิดประตูออกไปแล้วแบบไปเจออะไรแบบจังๆนะครับ อีกอย่างนะมันก็ดึกมากแล้วด้วย ถ้าเรียกแล้วกว่าจะออกมานะ คงจะยืนอยู่ตรงที่มืดๆนั้นคนเดียว ผมก็ไม่กล้านะ อ๋อผมลืมบอกไปว่าในวิหารนั้นอ่ะ ยังพอมีไฟเปิดอยู่บ้างนะครับ แบบมันเปิดแบบสลัวๆครับ ผมก็ไม่รู้จะเอายังไงดีนะ เสียงตอนนี้มันก็ดังอยู่ตรงประตูนั่นแหละครับ แล้วมันก็ค่อยๆลามมาตรงพวกหน้าต่างของวิหารนะครับผม ผมคือแบบกลัวมากเลยคิดอะไรไม่ออกครับ จึงตัดสินใจนะครับ ที่จะปีนขึ้นไปตรงตักพระประธานนะทุกคน คือดีหน่อยนะ มันจะมีที่ให้ผมอยู่ได้อยู่พอดีเลยครับ อย่างน้อยนะครับ ผมก็อุ่นใจนะครับ ที่ที่อยู่ตรงใกล้พระประธานแล้วครับ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับ มันก็เกิดขึ้นนะครับ ประตูตรงหน้าวิหารเนี่ย ที่เสียงดังแกะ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 ตอนแรกนะครับ มันก็แง้มออกมาทีละนิดทีละนิดครับ แล้วผมก็เห็นเหมือนมือคนนะครับ โผล่เข้ามาครับ มีพวกกำไลที่เป็นสีทองครับ ที่เป็นเส้นๆเส้นๆนะ แล้วเขาก็ค่อยๆโผล่หน้าเข้ามาทีละนิดครับ หายไป แล้วก็โผล่เข้ามาอีกครับ แล้วก็หายไปอีก เหมือนแบบว่ากล้าๆกลัวๆไม่อยากกล้าเข้ามานะ ลักษณะเหมือนแบบว่าเขาเล่นๆมากกว่าครับ แล้วเขาก็หัวเราะนะครับ แบบคิกๆคักๆอะไรของเขานี่แหละครับ เหมือนหยอกล้อเหมือนกับเด็กเล็กเลย แล้วเขาก็เดินเข้ามาในวิหารครับ ลักษณะของเขาเนี่ย เป็นผู้หญิงผิวคล้ำครับ ใส่เสื้อเหมือนกับหนังพวกจักรๆวงๆนะครับ กางเกงนะจะเป็นโจงกระเบนสีทองครับ และกำไลที่เป็นวงกลมนะครับ ที่เป็นเส้นๆอ่ะ อยู่ตรงแขนทั้งสองข้างเลย ผมนี่มัดแบบชฎาแบบสั้นๆนะครับ หน้าตาดูสู้ผอมนะ ตาโตเหมือนแบบจะหล่นออกมาจากเบ้าเลยครับ ฟันเขาเหลืองปนสีดำนะครับ แล้วเขาก็ยิ้มและค่อยๆหัวเราะคิกๆคักๆนะทุกคน พร้อมกับเอียงหัวเล็กน้อยไปทางด้านซ้ายครับ แล้วก็ค่อยๆเดินเข้ามา ผมที่นอนตัวสั่นอยู่ตรงตักพระประธานเนี่ย ก็ทำยังไงไม่ได้ครับในตอนนั้น และเขาเนี่ยก็ค่อยๆนั่งอยู่ตรงกลางพระประธานเลยครับ จากนั้นเขาก็พนมมือขึ้นมาไหว้นะ แต่ว่าไม่กราบนะครับทุกคน เล็บมือเขาสกปรกแล้วก็เป็นสีดำๆนะ แล้วก็เล็บยาวมากด้วย เขาไหว้ค้างอยู่แบบนั้นนะ พร้อมๆกับหัวเราะคิกคักคิกคักแบบชอบใจอะไรสักอย่างเนี่ย คือตอนนั้นนะครับผมก็พลิกตัวทันทีเลย แล้วก็หันหน้าไปตรงพระประธานนะครับ แล้วผมก็พนมมือไหว้พระประธานนะครับ แบบว่าช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยนะครับ น้ำตาผมอ่ะก็ไหลออกมาแบบอัตโนมัติเลยในตอนนั้น ระยะเวลาก็นานพอสมควรนะครับ จนเสียงหัวเราะนะครับ เงียบหายไปละ ผมก็หันหลังกลับไปมองเล็กน้อยนะ คือเขาคนนั้นอ่ะก็ไม่อยู่แล้วครับ ผมนะกดโทรศัพท์ดูเนี่ยครับ เวลาตอนนั้นก็ตีสามกว่าได้ แต่ผมก็ยังไม่คิดที่จะลงไปจากตักพระประธานนะครับ ก็รอจนกว่าแบบเสียงระฆังอ่ะมันจะดังนู่นแหละผมถึงจะลงไป ผมก็รออยู่แบบนั้นจนระฆังมันดังขึ้นนะครับ แล้วก็ผมก็เก็บของอะไรต่างๆนะครับ เตรียมพร้อมที่จะกลับบ้านแล้วในตอนนี้ พอหลวงพ่อมากันแล้วก็ทำวัดเช้าอะไรตามปกตินะครับ เหมือนทุกวันเลย พอผมถึงบทสวดแผ่เมตตานะครับ ผมก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ให้กับผู้หญิงคนที่ผมเจอเนี่ยไป พอทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็รอให้คุณพ่อคุณแม่ของผมนะมารับ ในขณะที่ผมรออยู่ตรงศาลาเก่าๆอยู่ตรงนั้นนะครับ หลวงพี่ต้นแกนะ ที่แบบว่าไม่ค่อยพูดกับผมตั้งแต่แรกเนี่ย แกก็เดินมาครับ แล้วก็เข้ามาคุยกับผมด้วยครับ แกก็พูดมาก่อนเลยว่า เจอดีเลยสิ ผมนะก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆนะครับ ให้หลวงพี่ต้นแกได้ฟังไปครับ หลวงพี่ต้นแกก็หัวเราะนิดหน่อยนะ แล้วก็บอกผมว่า เออเมื่อก่อนอะเขาก็เจอเหมือนกัน แต่ไม่ได้หนักเหมือนที่ผมอะเจอนะ หลวงพี่ต้นแกก็เล่าว่า ตอนมาจำวัดอยู่ที่นี่ใหม่ๆแรกๆเนี่ย จำได้ดีเลยว่า ตอนนั้นนะครับ ปวดท้องเบามาก จึงเดินลงมาจากกุฏินะ เพื่อที่จะลงไปปลดทุกข์ หลวงพี่ต้นแกก็มองไปตรงหน้าวิหารนะ แล้วก็มองเห็นจากตรงเนี้ย เห็นรากไม้อยู่ตรงนั้นแบบเฉียงๆนะ หลวงพี่ต้นพอปลดทุกข์อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กำลังจะขึ้นไปบนกุฏินี่แหละ หางตานะ ก็ไปเห็นอะไรแวบๆนะครับ ที่มันขยับอยู่แถวๆตรงนั้น ก็จึงแบบหันหน้าไปมองนะ หลวงพี่ต้นแกก็เห็นพวกรากไม้นั้นนะครับ ขยับเลื่อนไปมารอบๆต้นไม้ครับ ทั้งๆที่มันเป็นรากนะ แต่เหมือนกับว่ามันเลื้อยไปรอบๆของต้นไทรใหญ่ๆนี้เลย หลวงพี่แกก็กลัวมากนะ ก็จึงวิ่งกลับไปที่กุฏิเลย จากนั้นนะเวลาตอนทำวัดเช้าวัดเย็นอะไรพวกเนี้ย แกก็บอกว่าแกก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ผู้หญิงคนนี้ตลอดเลยตั้งแต่วันนั้น แล้วก็ไม่เคยเจอเขาอีกเลย พอผมได้ฟังแล้วนะ ผมก็ไม่กล้าที่จะชะเง้อมองพวกรากไม้อะไรพวกนี้อีกเลย พอพ่อกับแม่ของผมมารับนะ ผมก็บอกลาหลวงพ่อกับหลวงพี่ต้นอะไรตามปกตินะ แล้วก็กลับมาจำวัดที่หมู่บ้านจนครบกำหนดครับ นั่นแหละครับ และเรื่องที่ผมพบเจอมาก็จะมีประมาณนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมประสบการณ์เรื่องเล่าจากทางบ้าน ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Email หลอนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ